มาตรฐานการท่องเที่ยวไทย โดยกรมการท่องเที่ยว กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา มาตรฐานที่พักเพื่อการท่องเที่ยว ประเภทสถานพักตากอากาศ รีสอร์ท หนึ่งถึงสี่ ดาว
ประเทศไทยมีมาตรฐานเกี่ยวกับการท่องเที่ยวเพื่อยกระดับคุณภาพการท่องเที่ยวไทยให้เป็นที่ประทับใจและเป็นสถานที่ท่องเที่ยวติดอันดับโลก สามารถดึงเงินตราจากต่างประเทศเข้าสู่ประเทศไทย เป็นการสร้างรายได้ให้กับประเทศ ปัจจัยด้านที่พักเป็นปัจจัยหนึ่งที่มีความสำคัญ ซึ่งนักท่องเที่ยวใช้ประกอบการตัดสินใจ ในการท่องเที่ยวให้ได้รับความสะดวกและปลอดภัยในการเลือกใช้บริการ และดึงดูดให้นักท่องเที่ยวใช้เวลาพักนานขึ้น สร้างโอกาสทางธุรกิจของประเทศให้เติบโตมั่นคง สถานพักตากอากาศ รีสอร์ท เป็นสถานที่พักที่จัดตั้งขึ้นโดยมีวัตถุประสงค์ทางธุรกิจ เพื่อให้บริการที่พักชั่วคราวสำหรับคนเดินทางหรือบุคคลอื่นใด โดยมีค่าตอบแทน ทั้งนี้สถานที่พักตากอากาศตามมาตรฐานนี้ไม่รวมถึงส่วนบริการด้านธุรกิจ ได้แก่ ห้องประชุมสัมมนา และ Business Center
กรมการท่องเที่ยวจึงกำหนดมาตรฐานที่พักเพื่อการท่องเที่ยว ประเภทสถานพักตากอากาศ รีสอร์ท หนึ่งถึงสี่ ดาว มีเกณฑ์มาตรฐาน สิบเอ็ด ข้อ ดังนี้ หนึ่ง สถานที่ตั้ง สภาพแวดล้อม สิ่งก่อสร้างทั่วไป และที่จอดรถ ต้องอยู่ในสภาพแวดล้อมที่เหมาะสม สะดวก เดินทางปลอดภัย มีป้ายชื่อสถานที่ของที่พักแสดงชัดเจนมีภูมิทัศน์ที่ตกแต่งอย่างดี มีไฟส่องสว่างเพียงพอ มีที่จอดรถเพียงพอและปลอดภัย สอง โถงต้อนรับ ห้องน้ำสาธารณะ ลิฟต์ และทางสัญจรภายในอาคาร โถงต้อนรับต้องสะอาด มีการตกแต่ง มีพื้นที่นั่งคอย และมีสิ่งอำนวยความสะดวก เช่น โทรศัพท์ อินเทอร์เน็ตไร้สาย นิตยสาร ข้อมูลท่องเที่ยวมีการแสดงใบอนุญาตใบประกอบธุรกิจรีสอร์ท ใบแสดงราคาห้องพักติดไว้ให้ชัดเจน มีห้องน้ำ สะดวก สะอาด ปลอดภัย ขนาดพื้นที่เหมาะสม อยู่ในสภาพดี มีโถส้วมแบบนั่งราบ มีห้องน้ำสำหรับผู้พิการและคนชรา ลิฟต์ต้องสะดวก มีแสงสว่าง สะอาด ปลอดภัย และมีเพียงพอมีระบบควบคุมการทำงานในกรณีฉุกเฉิน
สาม ห้องพักแบบ standard รวมทางเดิน ระเบียง และห้องน้ำ ทางเดินหรือระเบียงนอกห้องพักต้องสะอาด สว่าง ปลอดภัย มีไฟฉุกเฉิน มีป้ายทางหนีไฟ หรือทางออกฉุกเฉินเรืองแสง มีอุปกรณ์ดับเพลิงเพียงพอ มี Smoke Detector ที่ใช้งานได้อย่างมีประสิทธิภาพ ห้องพักต้องอยู่ในสภาพดี มีความเป็นส่วนตัว และป้องกันสิ่งรบกวนการพักผ่อนได้อย่างเหมาะสม มีการระบายอากาศ มีอุปกรณ์ด้านความปลอดภัย ได้แก่ โซ่คล้องประตู ตาแมว แผนผังแสดงทางหนีไฟ มีอุปกรณ์ดับเพลิง และอุปกรณ์อำนวยความสะดวก อาทิ เครื่องไฟฟ้าในสภาพดีพร้อมใช้งาน มีห้องน้ำในห้องพักที่สะอาด อุปกรณ์ต่างๆอยู่ในสภาพดี มีการระบายอากาศและการระบายน้ำที่ดี สี่ ห้องพักแบบสวีท ต้องปลอดภัยและมีองค์ประกอบไม่น้อยกว่าห้องพักแบบ standard มีโทรทัศน์สีขนาดไม่น้อยกว่า ยี่สิบห้า นิ้ว มีมินิคอมโป ดี วี ดี วิดีโอ หรือ วี ซี ดี ห้า ห้องอาหาร คอฟฟี่ช็อป บาร์ และครัว ห้องอาหารอยู่ในสภาพดี สะอาด แยกบริเวณสูบบุหรี่อย่างชัดเจน และมีการแสดงราคาอย่างเหมาะสม คอฟฟี่ช็อปและบาร์อยู่ในสภาพดี ระบายอากาศดี และมีการแสดงราคาอย่างเหมาะสม ห้องครัวมีสภาพดี สะอาด ปลอดภัย มีการจัดการขยะและไขมันอย่างมีประสิทธิภาพ ถูกสุขอนามัย และแยกบริเวณพื้นที่สูบบุหรี่อย่างชัดเจน ไว้ภายนอกอาคาร มีอุปกรณ์ดับเพลิง ชุดปฐมพยาบาลที่พร้อมใช้งาน
หก สระว่ายน้ำและห้องน้ำสำหรับส่วนสันทนาการ อยู่ในสภาพดี สะอาด ปลอดภัย มีอุปกรณ์ช่วยชีวิต ชุดปฐมพยาบาล มีระเบียบการใช้พื้นที่ คำแนะนำการใช้อุปกรณ์ต่างๆแสดงอย่างชัดเจน
เจ็ด บุคลากรและการบริการ พนักงานทุกสัดส่วน ทุกระดับ ติดป้ายชื่อ แต่งกายสุภาพ มีความเป็นมิตร มีมารยาทและอัธยาศัยที่ดี และปฏิบัติหน้าที่ได้อย่างเหมาะสม สามารถให้ข้อมูลและความช่วยเหลือได้ตามหน้าที่อย่างมีประสิทธิภาพ
แปด ระบบความปลอดภัยในพื้นที่ทั่วไป ระบบความปลอดภัยด้านอัคคีภัย มีการเดินสายไฟ และติดตั้งอุปกรณ์ที่ได้มาตรฐาน และมีการดูแลอย่างสม่ำเสมอ มีการป้องกันอัคคีภัย มีอุปกรณ์ดับเพลิง มีแผนผังทางหนีไฟ มีทางออกฉุกเฉินเรืองแสง มีไฟแสงสว่างฉุกเฉิน มีเส้นทางหนีไฟ บันไดหนีไฟ มี Smoke Detector หรือ Heat Detector กรณีอาคารสูงมากกว่า สี่ ชั้น ต้องมีลิฟต์ดับเพลิงที่ใช้งานได้สะดวกรวดเร็ว ระบบความปลอดภัยทั่วไป มีระบบตรวจเช็คความปลอดภัยที่มีประสิทธิภาพ มีเครื่องกำเนิดไฟฟ้า มีน้ำมันและน้ำสำรอง มีแผนป้องกันภัยและฝึกซ้อมอยู่เสมอ
เก้า ทรัพยากรและชุมชนแวดล้อม ด้านสิ่งแวดล้อม ทรัพยากรและพลังงาน ด้านชุมชน สังคม และสิทธิมนุษยชน
สิบ ส่วนของพนักงาน ด้านสนับสนุนการบริการและการส่งเสริมสวัสดิการ มีการประกันสังคมและไม่ละเมิดกฎหมายแรงงาน
สิบเอ็ด คุณลักษณะเสริมอื่นๆ มีบริการและกิจกรรมเสริมอื่นๆ สามถึงห้า ชนิด ได้แก่ ร้านขายของที่ระลึก ร้านเสริมสวย คาราโอเกะ สนุกเกอร์ สนามเด็กเล่น และอื่นๆ การเป็นที่ยอมรับของบุคลากรและองค์การภายนอก โดยได้รับการรับรองหรือรางวัล ทั้งจากภายในและต่างประเทศ และมีสวัสดิการเสริมสำหรับพนักงาน เช่น เงินช่วยค่าครองชีพ ค่าเล่าเรียนบุตร ที่พัก อาหาร รถรับส่ง และอื่นๆ การพัฒนาที่พักเพื่อการท่องเที่ยวให้ได้คุณภาพและมาตรฐาน จึงเป็นปัจจัยสำคัญในการสร้างโอกาสทางธุรกิจของประเทศให้เติบโตและสร้างรายได้ให้กับประเทศ ตลอดจนให้บริการด้านการท่องเที่ยวอย่างมีคุณภาพ ก่อให้เกิดผลดีต่อภาพลักษณ์ของประเทศไทย และทำให้อุตสาหกรรมการท่องเที่ยวของประเทศไทยสามารถเติบโต ซึ่งจะสร้างความเชื่อมั่นให้กับนักท่องเที่ยวให้เป็นที่ยอมรับ และส่งผลดีทั้งทางตรงและทางอ้อม ต่อเศรษฐกิจของประเทศโดยรวมได้อย่างยั่งยืน
มาตรฐานการท่องเที่ยวไทย โดย กรมการท่องเที่ยว กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา